สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสองคนคู่ฮักสาวอีสานเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลงหัวเชื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าเฮาได้หัวเชื้อเห็ดมาจากครู
ครูก๊อฟ
ครูก๊อฟเนาะ ช่องอีสานแชนแนล ลูกอีสานแชนแนลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮาสิทดลองเบิ่งว่าหัวเชื้อที่เฮาเอามาจากเพิ่นนี่ พอดีเฮามีไม้ป่าอยู่เนาะค่ะเนาะ มีไม้ป่าอยู่ เดี๋ยวทดลองปลูกให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เฮานำมาก็มีสามตัวอย่างเนาะค่ะ
สามตัว
สามเชื้อเห็ดเนาะ ก็จะมีเห็ดระโงก เห็ดตับเต่า เห็ดไค แต่ว่าเฮาปลูกใต้ต้นอิหยังพี่ปอนนี่
ต้นแดง จะเป็นต้นแดง
ก็จำเป็นพวกไม้ป่าคือกัน
เป็นไม้ป่าคือกัน แต่ว่าที่เพิ่นแนะนำมา เพิ่นก็จั่งพวกเห็ดระโงก เห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดเผาะ แต่ละเห็ดพวกเห็ดไค เห็ดไคเนาะค่ะ เห็ดไคแล้วก็เห็ดปวก
เออ เขาจะชอบต้นไม้บ่คือกัน
เขาจะ ที่เพิ่นแนะนำมาก็เพิ่นสิชอบขึ้นกับพวกโพนปวกเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มี
ค่ะ
เฮามีแต่ต้นไม้แดง แต่ว่าเป็นไม้ป่า แต่ว่าเฮาก็สิทดลองปลูกเบิ่ง แต่ว่าคันมันขึ้นบ่ขึ้นก็เป็นเพราะว่าเฮาปลูกผิดประเภท แต่ว่าเพิ่นน่ะแนะนำมาเฮาอยู่ว่าคันเป็นเห็ดปวกเนาะ
ต้อง
ต้องเป็น
โพนปวก
โพนปวก
แบบที่เป็นปวกป่าเด้
ปวกต้องเป็นปวกป่า บ่แม่นปวกอัน
ปวกบ้านเฮา
ปวกบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอันปวกสีเนาะ
เออ ปลูกบ่ได้แบบนั้น
บ่ได้ เขาจะบ่ขึ้น เพราะว่าปวกสีน่ะ เขาสิเอาดินมาเฮ็ดเป็นฮัง มันสิมีแต่ดิน เนื้อมันแข็ง เชื้อเห็ดบ่สามารถเข้าไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่คันเป็นปวกป่านี่ เขาสิเอาไม้พวกเนี้ยไปเฮ็ดฮัง เฮ็ดรังของเขา มันก็จะสามารถขึ้นได้
ขุดออกจากโคนต้นประมาณ 70 เซน
ตีไป 2 ศอกค่ะ ตีไป 2 ศอก
บ่วัดปานใดก็ได้เนาะ
บ่วัด เอาวัดศอก เอาศอกวัด
เออ เอาศอกวัด เออ
ประมาณไหน
เออ
ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เขาจะเอาสามต้นเลยเด้อค่ะ สามต้น
รอบเนาะ ให้มันรอบเนาะ เดี๋ยวเขาเริ่มแรก
หรือว่าเราจะเอาโซนนู้นดี
นี่เอาเลย
เอาโซนนี้เนาะ
เออ
มันไม่ใกล้ฝั่งนี้ไปใช่ไหม
ไม่ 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 ก็ร่องนี้
เผื่อแกทำปลูกผักอะไรไหม
เออ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราฝังอยู่ในดิน
มา เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นต้นดอกกระเจียวเนาะ ที่เห็นว่าเพิ่นก็เอา มันมีต้นดอกกระเจียวอยู่ขึ้นอยู่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปหาบักจกมาขุดซอย
เพิ่นขุดลักษณะวงกลมเนาะ
ใช่ วงกลม เป็นลักษณะวงกลมแล้วก็คือบ่ต้องขุดเอาเป็นเอาตาย เพิ่นว่าเซาะให้มันเห็นราก รากฝอยของต้นไม้เนาะ เพราะว่าเชื้อเห็ดเขาจะเหมือนกับยึดเกาะราก ก็จะเริ่มเติบโตไปพร้อมกันกับต้นไม้เนาะค่ะ เอาให้มันกลมๆเด้อก่อน
เขาก็ขุดบ่กลมเฮ้ย
จะประมาณสองหน้าบักจกนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าเนาะ ก็คือเอาตามที่พี่น้องสะดวกเนาะ แต่ว่าก็บ่ลึกเกินไปเนาะค่ะ
ขุดพอเห็นฮากเขาเนาะ
แม่นค่ะ
ฮากฝอยเขาไหมค่ะ บ่ได้ขุดลึกขนาดนั้น ก็จะประมาณนี้อะเนาะ
แม่นจ้ะ ประมาณนั้นแหละ พอเห็นรากฝอยแล้วก็เฮาก็พอ ในรากเขาก็จะเห็นอยู่ แต่ว่ากล้องเฮาอาจสิบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ คันเห็นรากฝอยนี่เฮาก็ เออ โอเค เอาเลย
ฝั่งนี้คือบ่ฮอด 2 ศอก
ให้มันอ้อมเด้อ ให้มันอ้อม
แต่ว่าก็ได้อยู่เนาะ
เออ ได้อยู่ บ่เป็นหยัง
คันผู้ใดเพิ่นมีไม้ป่า พวกไม้ยางนา ไม้กุงดีเลยเด้อค่ะพี่น้อง ดีเลย
แม่นค่ะ
มันจะสามารถขึ้นได้ดีเลย จั่งพวกเห็ดระโงก เห็ดเผาะเนาะค่ะเนาะ
แม่น เห็ดเผาะ
เออ เพิ่นก็แนะนำมาว่าจั่งซั้น
แพงราคาดีเนาะ เห็ดเผาะเนาะ
แม่น คันผู้ใดสนใจ อยากสิได้มาลองปลูกเบิ่งเนาะ ก็ติดต่ออันที่ช่องลูกอีสานแชนแนลเด้อค่ะเด้อ
กับครูก๊อฟเพิ่นจำหน่ายเชื้อเห็ดหลายอย่าง ของเพิ่นบ่แม่นสิมีเกือบเป็นเท่าใด เป็น 10 ชนิดพุ้นบ่ของเพิ่น
หรือว่าคันผู้ใดมีโอกาสได้ไปเบิ่งหม่องเพิ่นปลูกเพิ่นทดลองเนาะ เนื้อที่เพิ่นประมาณ 5 ไร่เนาะ
สวนเห็ดป่า
สวนเห็ดป่าของเพิ่นน่ะ
ของครูก๊อฟอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ เฮาก็ไปได้เชื้อเห็ดมาจากนั่นล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ไม่ต้องเอาออกเนาะ
ปลูก เรา
ขุดด้านในอะนะ
เออ เข้ามานิดนึง
โอเค ต้นดอกกระเจียว
ไม่เป็นไร อันนี้ป่าย่อมๆ ในสวนของไอ้พี่สาวพี่ปอนเนาะ
แต่ว่าตรงนี้มันก็มีแต่ไม้ป่าทั้งนั้น แต่ว่าส่วนหลักๆ ก็จะเป็นไม้แดง
เพราะว่าป่ายูคาเฮาถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่ามันขึ้นบ่ได้เนาะ
เพิ่นบ่แนะนำ
เออ เพิ่นบ่แนะนำ มันบ่โอเค เพราะว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากขายให้ แต่ว่าเอาไปแล้วมันบ่ขึ้น เพิ่นว่ามันบ่เหมาะกับเห็ดที่เพิ่นมีอยู่
เห็ดพวกนี้จะบ่ชอบสารเคมีค่ะ ค่ะ เห็ดพวกนี้ขึ้นตรงไหนคือตรงนั้นค่อนข้างที่จะปลอดสารเคมี เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นวงกลมให้พี่
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่ให้มันเจอรากฝอยนั่น
เพิ่นขุดจังใดเพิ่นก็ขุดได้กลม แต่คือครูก๊อฟแม่ <laughs> ลึกพอหรือยัง
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะ
อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็ให้เตรียมมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวๆ
ขี้วัวแห้ง พอเฮาเตรียมขี้วัวแห้งมาแล้ว เฮาก็จะมาโรยตามร่องที่พี่ปอนลาวเซาะไว้จังซี่นะคะ ที่เฮาเห็นรากฝอยโรยบางๆ ก็พอแล้วค่ะ เฮาโรยเชื้อไอ้เห็ดทีหลังเด้อ เฮาไอ้โรยปุ๋ยคอกก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเริ่มโรยไปพร้อมกันเลย
เฮาโรยปุ๋ยคอกก่อนหรือโรยหลัง
โรยก่อนค่ะ
โรยก่อนใช่ไหม
โรยก่อน โรยเอาแค่บางๆ
โรยบางๆ พอค่ะ บ่ได้โรยหนา เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปค่ะ เดี๋ยวให้น้องนุ่นโรยปุ๋ยขี้งัวให้มันรอบโคนต้นก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาสิพามาโรยน้ำเชื้อเลย รดน้ำเชื้อเลย สามขวดนี่ เฮาสิลงเป็นเห็ดไค เห็ดตับเต่าเนาะค่ะเนาะ
เห็ดระโงก
เห็ดระโงก แต่ว่าเห็ดตับเต่านี่ได้ แต่ว่าเห็ดไคกับเห็ดระโงกนี่ เพิ่นแนะนำมาว่าเขาชอบประมาณ
ต้นกุง
เห็ดไคชอบแบบเป็นโพนเนาะค่ะ โพนปวก
อีหยังจังซี่
ต้นกุงประมาณนี้เนาะ เห็ดระโงกต้นกุงน่าจะได้ต้นซาด เพราะว่าเฮาก็เคยเก็บมันก็ขึ้นอยู่นำนะ อยู่นำอยู่นะ แต่ว่าก็เฮาบ่มี เฮามีแต่ต้นแดงค่ะ แต่ว่าเฮาก็สิลองเบิ่ง
เสร็จแล้ว
ค่ะ มันบ่ขึ้นก็บ่แม่นว่าน้ำเชื้อเพิ่นบ่ดีเด้อค่ะ คือเพิ่นแนะนำเฮามาแล้ว แต่ว่าผู้สิไปหาโพนปลวกใส่
ป่าเฮามันมีจำกัด
ป่าเฮามีจำกัด เห็นหญ้าลงไปนี่มีแต่ต้นแดง ต้นแดงอย่างเดียวเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งหัวเชื้อก่อนเนาะ
จ้ะ
มานี่เลยที่รัก มานี่
ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดสนใจก็ให้เพิ่นติดต่อตามนี้เนาะ
นี่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นหัวเชื้อของเพิ่น หัวเชื้อเห็ดแต่ละอย่าง เห็ดตับเต่า เห็ดไคพี่น้อง อันนี้ แล้วก็เห็ดระโงก เห็ดระโงกก็สิเป็นสีคล้ายๆ กันนี่ค่ะ
เพิ่นจะมีอันบอกไว้อยู่
เพิ่นก็มีบอก
เพิ่นจะมีกา
แต่ว่าเวลาเฮาไปซื้อไปติดต่อเพิ่นเนาะ กับช่องลูกอีสานแชนแนลเด้อค่ะเด้อ ครูกอบ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจเนาะ อยากสิลองได้เชื้อเห็ดต่างๆ เห็ดโคกเห็ดป่าบ้านเฮานี่ล่ะ ว่าจะเป็นเห็ดตับเต่า เห็ดไค เห็ดระโงก มีเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง นั่นล่ะ มีต้นพวกยางนา ต้นกุง ต้นซาด ต้นแดง ไม้ป่า ผู้ใดมีสวนเนาะ สามารถติดต่อไปหาเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีหัวเชื้อเห็ดพวกนี้หลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง คันสนใจก็ทักหาเพิ่นเนาะ แต่ว่านี่เฮาได้มาแล้ว เฮาได้มาลองแล้ว เพราะว่าไม้แดงก็ถือว่าเป็นไม้ป่าคือกันเนาะ
แม่นค่ะ จัดอยู่ในไม้ป่า
ไป เดี๋ยวเฮาไปลองเลยปะ
จ้ะ
แต่ว่าหลายๆ คนที่เพิ่นเอาไปลงเนาะ เพิ่นก็การันตีกลับมาแต่ว่าเจ้าของเพิ่น
แม่น
ครูกอบเพิ่นบ่การันตีเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ไอ้ลูกค้าคนที่เพิ่นเอาไปเนาะ เพิ่นการันตีให้นะว่ามันออกอีหลี แต่ว่าต้องเฮ็ดตามคำแนะนำแบบที่เพิ่นแนะนำไปเด้อค่ะ ว่าจั่งเห็ดชนิดนี้ มันสิขึ้นจำพวกกับต้นไม้ชนิดไหนเนาะค่ะเนาะ แต่คันเฮาไปปลูกผิดประเภทมันบ่ขึ้นก็อย่าไปว่าลาวเด้อ <laughs> เพราะว่าเฮา เห็ดบางอย่างมันก็เลือกบ่ขึ้นคือกันค่ะ
บางเทื่อมันก็อาจมีข้อจำกัดเนาะเรื่องการสมบูรณ์ของป่าของหยัง
แม่น
แม่น จั่งซี้นะคะ
หาลางเทื่อพื้นที่นั่นเขาอาจสิแบบใส่สารเคมีมา มีสารเคมีเห็ดเขาก็บ่ขึ้นคือกันเด้อค่ะพี่น้อง หรืออาจสิขึ้นบ่ดีก็มี บ่แม่นว่าอันนี้เด้ เพราะฉะนั้นเพิ่นบอกแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่าไอ้เห็ดพวกเนี้ยเขาชอบดินบริสุทธิ์ ดินที่บ่มีสารเคมี ดินปลอดสาร ถามลาวว่ามีแต่ป่ายูคาเอาไปลงได้บ่ ลาวว่าบ่ ผมบ่แนะนำครับ เพิ่นก็บอกเฮาอยู่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็บอกเฮาตรงๆ ล่ะว่ามันบ่เหมาะ
ไม้ยูคามันเฮ็ดให้ดินด้านดินแข็งพร้อม
มันบ่มีสารอาหาร บัดนี้เฮาก็สิเกลี่ยกลบเด้อพี่น้อง เกลี่ยกลบก่อน
บัดนี้เฮาโยนอันนี้ใส่โคนต้นเลย
แม่น
เพิ่นบอกบ่ต้อง ขวดนี่บ่ต้องเอาไปใส่ โยนมันนี่เลย ว่าเห็ดที่ขึ้นน่ะมันตรงตามนี่บ่ จะได้ฮู้ว่าโคนต้นนี่เฮาปลูกเห็ดชนิดไหนอยู่ <coughs> ระยะเวลาการหดน้ำ ช่วงเวลาที่เฮาต้องหดน้ำเด้ที่รัก
เช้าแลง
เช้าแลงเว้นมื้อ
แต่ว่าตลอด ต้องตลอด 3 อาทิตย์เด้ ประมาณเดือนหนึ่งล่ะไป
หด ช่วงที่เราลงใหม่เนาะ
เออ ช่วงที่ลงใหม่ พอหลังจากนั้นก็ปล่อยตามเขาตามธรรมชาติ พอถึงฤดูกาลเนาะ ที่มันมีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เขาก็จะขึ้นมาเนาะค่ะ
คันเขามีหัวเชื้อแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็จิแล่นของเขาเองเนาะ ก็ไปตามฮากไม้
แม่น
เขาก็จิขยายของเขาเองไปเรื่อยๆ
มันก็จะลดเด้อค่ะ ก็บ่ชุ่มปานใดเนาะ ก็พอชุ่มแหละ แต่ก็บ่ได้ว่าเป็นแฉะเนาะ
จั่งไอ้เห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดตับเต่านี่ก็ขึ้นได้คือกันเนาะค่ะเนาะ กับไม้ผล ต้นบักม่วง ต้นบักมี่ เพิ่นว่าก็ขึ้นได้คือกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีต้นบักม่วงก็ลองเบิ่ง อันนี้เฮา เดี๋ยวเฮาก็สิไปใส่ต้นบักม่วงอยู่ข้างบ้านไว้เบิ่งนำนะ
ค่ะ
ต้นบักม่วง ต้นขนุนได้เบิด
ค่ะ
แต่ว่าต้องเลือกประเภทเห็ดให้มันถูกต้อง
เฮาก็ทดลองปลูกคือกันเนาะค่ะ
อันนี้ก็ทดลองคือกันครั้งแรก
เออ
พอดีได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมสวนเพิ่นเนาะ ไปเล่นกับเพิ่น ก็เลยสนใจแต่โดนแล้ว
สนใจแต่โดน
ลองเลย จัดเลย เดี๋ยวน้องนุ่นรดน้ำ
จ้ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบ่
ค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ อันนี้เอาไว้นี่เลยขวดเฮา
จ้ะสิได้ฮู้ว่าเป็นเห็ดชนิดใด
แม่น เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่น้อง
<laughs>
วิธีการในเพาะเนาะ
เออ นั่งคุยกับพี่น้อง
ค่ะ วิธีการเพาะแล้วก็วิธีการเฮ็ดเห็ดเนาะ แต่ที่นี่เฮาก็ได้แต่รอเนาะ พอถึงฤดูกาลที่เหมาะสมเขาจะเจริญเติบโต แต่ว่าช่วงแรกๆ เฮาก็ดูแลเขาจักหน่อยเนาะ เพื่อที่จะแบบว่าสปอร์ของเขาเนาะ ไปเกาะกับรากไม้แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโต
ช่วงแรกที่เขาบ่ทันได้ติด เฮาต้องคอยรดน้ำเขาตลอด ให้มันชุ่มชื้น
แม่นค่ะ
เนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้องไว้เนาะ สำหรับผู้ใด คันผู้ใดสนใจ อยากสิลองเอาเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดป่าเฮาเนาะ ที่เฮาหากินนำบ้าน เห็ดระโงก เห็ดไค เห็ดหมู่นี่ล่ะพี่น้อง ทางครูก๊อฟ ช่องยูทูบเนาะ ของเพิ่น ลูกอีสานแชนแนลเนาะ เพิ่นก็ผลิตหัวเชื้อเห็ดพวกนี้มาเนาะค่ะเนาะ คันสนใจก็ลองติดต่อเพิ่นเข้าไปเนาะ ผู้ใดสมมุติว่าเพิ่นมีป่าเนาะ ป่าก็ปลูกทิ้งไว้ซื่อๆ เนาะ จังซี่นะ เห็ดเฮาก็ได้ คันปลูกได้ ลงเชื้อได้ เฮาก็ได้ขายเด้พี่น้อง จะเห็ดระโงกนี่โลละ
โลละแพง
โอ้ 400 บ่
400 แม่น
เนาะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ ก็ถ้ามือใหม่จั่งเฮาก็ปรึกษาเพิ่นก่อนก็ได้ เพิ่นสิมีคำแนะนำดีๆ ให้ เพิ่นบ่หวง บ่ได้กักวิชาอิหยัง เพิ่นบอกว่าถ้าปลูกได้ก็คือปลูกได้ ปลูกบ่ได้เพิ่นก็บ่ขายให้
แต่ว่าหาลงหม่องลางสวนเนาะ เพิ่นว่าเอาไปลงแล้วนี่ เพิ่นบ่คิดว่ามันสิขึ้น พอมันขึ้นแล้ว เพิ่นได้ไปเชิญอันครูก๊อฟไปฮอดสวนเพิ่นเด้ ไปเบิ่ง ไปถ่ายรูปเพิ่นว่า
เอาบ่แน่เด้ ถ้าขึ้นมานี่ เฮาก็สิ อาจจะได้เชิญเพิ่นมาฮอดบุรีรัมย์เด้พี่น้อง
อันผู้ใดมีสวนใหญ่นี่ แม่นสวนใหญ่แม่นว่าให้เพิ่นไปลง เพิ่นก็สิไปลงให้อยู่ดอก
ค่ะ
เนาะ จั่งซั่นล่ะเนาะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ